สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องๆป.3 นะคะ วันนี้มาเจอกับครูวิกในคลิปนะลูก ในคลิปวันนี้ดูสิ เด็กๆบอกว่าครูวิกจะต้องพาสัตว์มาด้วย เพราะว่าเด็กๆอยากดูสัตว์ คนนี้ชื่อว่าไมโล ครูวิกมักจะเรียกเขาว่าหมูไม เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาอ้วนมาก <laughs> เขาอ้วนมาก เขาเป็นผู้ชาย เดี๋ยวเจอกันในคาบหน้าครูวิกจะถามนะว่า ครูวิกเอาสัตว์อะไรมา แล้วก็ชื่อว่าอะไร วันนี้เรามาทบทวนกันนะคะ ทบทวนจากเรื่องที่เราเรียนกันในห้อง V Room นะคะ นะลูก เรามาทบทวนกันเรื่องอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เรามาทบทวนกันเรื่องการบริหารจัดการทรัพยากรนะคะ การบริหารจัดการทรัพยากรเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกัน ทรัพยากรที่ครูวิกพูดถึงเมื่อกี้หมายถึง ดูนะคะ ความหมายของทรัพยากร สิ่งที่นำมาใช้แล้ว ก่อให้เกิดประโยชน์ อะไรก็แล้วแต่ที่เรานำมาใช้แล้ว ก่อให้เกิดประโยชน์ เราเรียกว่าสิ่งนั้นว่าทรัพยากรนะลูกนะ แต่วันนี้เราจะมาเรียนทรัพยากรอะไรกัน เราจะมาเรียนทรัพยากรทางเศรษฐศาสตร์ ครูวิกบอกแล้วว่าเราอยู่ในระดับชั้นป.3 เราจะได้เรียนรู้คำภาษาที่มันจะยากขึ้น มันไม่ยากค่ะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นคำศัพท์หรือว่าคำแปลกใหม่สำหรับน้องป.3 เนาะ ทรัพยากรทางเศรษฐศาสตร์หมายถึงอะไร ทรัพยากรในทางเศรษฐศาสตร์ก็คือ ทรัพยากรการผลิตหรือปัจจัยในการผลิต ผลิตอะไร ผลิตสินค้า มาดูนะ ทรัพยากรการผลิตหรือปัจจัยการผลิตหมายถึง สิ่งที่นำมาใช้ในการผลิตสินค้าและบริการ เพื่อสนองความต้องการของมนุษย์ ครูวิกอธิบายให้เข้าใจง่ายๆ คือ ถ้าเรามีสินค้าอยู่ตัวหนึ่ง สินค้าที่เราไปซื้อมาใช้ หรือมา ถ้าเป็นสินค้าที่ซื้อมากินหรือมาใช้อย่างเงี้ยค่ะ สินค้าตัวเนี้ย เราถือว่าเป็นทรัพยากรนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเรียนถึงปัจจัยการผลิตสินค้าหรือปัจจัยในการผลิตทรัพยากรกันนะคะ วันนั้นครูวิกอธิบายไปแล้ว วันนี้เรามาทบทวนนะคะ ปัจจัยในการผลิต มีอยู่ 4 อย่าง อันนี้เด็กๆจะต้องจำนิดนึงนะคะ ปัจจัยในการผลิตสินค้าตัวหนึ่งทรัพยากรชิ้นหนึ่งจะมีปัจจัยในการผลิต 4 อย่าง 1 ที่ดิน ที่ดินอันนี้ต้องมี ถ้าทำการเกษตรหรือปลูกพืชปลูกผักเราก็ต้องมีที่ดินในการปลูกแต่ถ้าเป็นโรงงานที่ผลิตปลากระป๋องผลิตดินสอผลิตยางลบ โรงงานก็ต้องตั้งอยู่บนที่ดินเพราะฉะนั้น ที่ดินสำคัญ 2 คือแรงงานแรงงานก็คือพนักงานหรือคนงาน ที่มาทำงานมา ผลิตสินค้า อย่างถ้าเป็นคนทำสวนก็จะเป็นคนงานที่มาช่วยกันปลูกพืชปลูกผักถ้าเป็น แรงงานที่อยู่ในโรงงานก็คือ พนักงานหรือคนงานที่ทำงานอยู่ในโรงงานนั่นเองอันนี้เราถือว่าเป็นแรงงาน 3 ทุน ทุนก็คือ สิ่งที่เราทุกอย่างที่เราใช้เงินมาซื้อในการลงทุน นะคะทุกอย่างที่เรามาซื้อในการลงทุนเดี๋ยวครูวิจะอธิบายอีกทีหนึ่ง 4 ผู้ประกอบการผู้ประกอบการก็คือเจ้าของ เจ้าของ ทรัพยากรชิ้นนั้นอย่างเช่น ปลากระป๋อง ก็คือ เจ้าของบริษัทปลากระป๋องนี่แหละอันนี้คือผู้ประกอบการเดี๋ยวมาดูตัวอย่างอีกทีหนึ่งนะคะจะได้เข้าใจมากขึ้น สมมุติว่าอันนี้วันนั้นครูวิก็ยกตัวอย่างให้ฟังสมมุติว่าอันนี้เป็นสินค้าที่เขาวางขายในตลาดก็คือผักหลายๆชนิดเลย นักเรียนจะไปซื้อผักคุณแม่จะทำผัดผักให้กินไปซื้อผักที่ตลาดอันนี้ผักเป็นสินค้านะเราไปซื้ออันนี้เป็นผัก แล้วมาดูว่าปัจจัยที่ในการผลิตกว่าจะได้ผักหรือตัวสินค้านี้มามีอะไรบ้างทบทวนอีกรอบที่ดินก็คือใช้ในการปลูกผักใช่ไหมคะ อันนี้คือทุน ทุนก็คืออุปกรณ์เครื่องมือในการปลูกผัก ไม่ว่าจะเป็นเสียมเป็นจอบเป็นบัวรดน้ำเป็นถุงมือเป็นกรรไกรเป็นคราดอันนี้ถือว่าเป็นทุนเพราะว่าจะต้องใช้เงินไปซื้อมาใช้ในการ เป็นอุปกรณ์ในการปลูกผักถือว่าเป็นทุนนะคะ อันนี้แรงงาน เห็นไหมเขาก็มีคนงานที่จะต้องมาปลูกผักรดน้ำผัก แล้วก็ดูแลผักแล้วก็เก็บผลผลิตของผักเมื่อตะกี้ เราถือว่าเป็นแรงงาน 4 ผู้ประกอบการผู้ประกอบการก็คือเจ้าของสวนเนี่ยคุณลุงนี่เป็นเจ้าของสวนเป็นผู้ประกอบการเป็นผู้ผลิตผู้ประกอบการเป็นเจ้าของใช่ไหมก็มีหน้าที่ดูแลทุกอย่างดูแลควบคุมทุกอย่างดูแลหาที่ดินมาดูแลในการลงทุนซื้ออุปกรณ์มาในการปลูกผัก แล้วก็จ้างคนงาน มาดูแลแปลงผัก แล้วก็พอมีผลผลิตออกมา ผู้ประกอบการก็นำผลผลิต ไปวางไปขายในตลาด นำสินค้าไปให้พวกเราได้ซื้อกัน มี4อย่างนะคะ ครูวันนั้นครูวิคุยกับเด็กๆละ แล้วครูวิก็บอกว่าจะสั่งงานให้เด็กๆทำงานดูซิว่าเด็กๆเข้าใจไหม เพราะวันนั้นเราเรียนกันเด็กๆบอกครูวิว่าเข้าใจนะคะ วันนี้เรามาทบทวน มาดูงานที่ครูวิจะให้เด็กๆทำนะคะ ครูวิจะให้เด็กๆทำเป็น แผนผังความคิดหรือว่า mind map อันนี้เป็นตัวอย่างของครูวิกนะ ชาลีฟบอกว่าเพื่อนเราในห้องบอกครูวิกวาดรูปไม่เก่ง ครูวิกก็เลยไม่วาดรูปไข่ ครูวิกเอาไข่จริงๆมาวางเลย เห็นไหม เด็กๆเขียนหัวข้อข้างบนตามครูวิกนะ ลายมือครูวิกไม่สวย พยายามอ่านหน่อย หัวข้อคือปัจจัยการผลิตสินค้า ครูวิกบอกแล้ววันนั้นว่าให้เด็กๆเลือกสินค้ามาคนละ1ชิ้น บางคนก็เลือกไว้แล้ว บางคนก็ยังไม่ได้เลือก แต่คนที่เลือกแล้วก็สามารถเปลี่ยนได้ ไม่เอาวันที่เลือกวันนั้นที่บอกครูวิกไว้ก็ได้ จะเปลี่ยนสินค้าตัวใหม่ก็ได้ อย่างของครูวิกเนาะ ครูวิกเลือกสินค้าคือไข่ แล้วก็แยกออกไปปัจจัยในการผลิตมีที่ดิน เห็นไหมคะ ที่ดิน มี ทุน มีแรงงาน มีผู้ประกอบการ เห็นไหม แล้วครูวิกก็แยกอีกทีนึงว่าที่ดินก็คือที่ตั้งโรงงาน หรือที่ตั้งฟาร์มนั่นเอง ถ้าเป็นของครูวิก ส่วนแรงงานก็คือพนักงาน หรือว่าคนงาน ครูวิกเขียนว่าพนักงาน เห็นไหมคะ ส่วนทุน เห็นไหม ทุน ครูวิกเขียนว่าเล้าไก่ ก็หรือว่าถ้าเด็กๆไม่ทราบคำว่าเล้าไก่คือคอกไก่อะคอกไก่แต่ว่ากับไก่เขาเรียกว่าเล้าไก่นะคะ เพราะว่าเราจะต้อง ลงทุนในการเสียเงินในการก่อสร้างเล้าไก่ แล้วก็อาหารไก่ เราก็ต้องซื้อมาเพื่อเลี้ยงไก่ แล้วก็อุปกรณ์ในการเลี้ยงไก่ไม่ว่าจะเป็นถุงมือเป็น อะไรนะคะ ที่คราดที่เก็บ ไว้เก็บอึของไก่ หรือว่าอุปกรณ์ทำความสะอาดเล้าไก่ อันนี้เราถือว่าเป็นทุน ส่วนผู้ประกอบการก็คือเจ้าของฟาร์มนั่นเอง เจ้าของฟาร์มไก่ แล้วก็เห็นไหมคะ เขาก็มีไข่เป็น ทรัพยากรเป็นสินค้าออกมาวางจำหน่ายให้กับพวกเรา อันนี้ครูวิกยกตัวอย่างของครูวิกให้เด็กๆดู เด็กๆก็ทำในสมุดนะคะ เด็กๆวาดรูปสินค้าให้สวยงาม ระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วก็ อย่าลืมส่งมาในทางไลน์กลุ่มครูวิกมีอัลบั้มละครูวิกเปลี่ยนชื่ออัลบั้มด้วย ตอนแรกจะเป็นอัลบั้มวิชาสังคมครูวิทิต ครูวิกใส่เพิ่มเข้าไปว่า ครูวิกก็คือเป็นอัลบั้มวิชาสังคมครูวิทิตครูวิก เด็กๆจะได้ส่งงานง่าย แต่ถ้าใครหาอัลบั้มไม่เจอ ก็สามารถส่งเข้ามาในไลน์ได้เลย เดี๋ยวครูวิกมีหน้าที่ไปดูเองนะคะ ส่วนงานเก่าใครที่ยังไม่ได้ส่งในวันศุกร์นี้ครูวิกได้แจ้งไปแล้วงานเก่าก็จะมีรายชื่อคนที่ไม่ได้ส่งแจ้งไป ในโปรแกรม ในโปรแกรมนะคะ แต่งานใหม่อันนี้ ถ้าไม่ส่งวันศุกร์นี้ยังไม่มีชื่อนะครูวิคให้โอกาสนะคะ เพราะฉะนั้น เด็กๆอย่าลืมเคลียร์งานนะคะ งานครูวิคมีน้อย เพราะฉะนั้นเด็กๆอย่าลืมทำส่งนะคะ อย่าลืมนะลูกระบายสีให้สวยงามนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ